เรื่องเล่าให้เราคิด คลิปนี้นะครับยังอยู่ในโหมดของเรื่องเล่านะครับ หรือว่าบทความต่างๆนะครับ ผมมีโอกาสนะครับ ก็ไปเจอบทความหนึ่งนะครับ ได้อ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันดีอะนะครับ มันดีมากๆเลย ก็เลยอยากจะนำมาแชร์เนาะให้กับพี่น้องเรานะครับ เป็นบทความนะครับของรองศาสตราจารย์นะครับ แพทย์หญิงธัญพัฒน์นะครับเนาะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ นามสกุลท่านผมไม่ทราบนะ มีโอกาสได้รับข้อความนี้นะจากเพื่อนๆก็ส่งแชร์กันมา ผมอ่านแล้วผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะ มันดีมากๆเลย ในบทความหรือว่าในข้อความเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะของคำถามเนาะนะครับ ที่ท่านแพทย์หญิงเนี่ยได้ถามนะครับ รู้สึกจะอยู่ในงานสัมมนานะครับ ไหนสักงานหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่ามันมีภาพถ่ายมา คำถามก็คือนะครับ ถ้าหนอนนะครับ คลานได้วันละ 10 เซนติเมตร หนอนนะครับ คลานได้วันละ 10 เซนติเมตร จะเดินทางนะครับ ไปที่ทุ่งดอกไม้ที่ห่างออกไปเนี่ยนะครับ 10 กิโลเมตรนะ จะต้องใช้เวลาทั้งหมดกี่วัน นะ อันนี้ก็น่าคิดนะครับ คือจริงๆเนี่ย ถ้าเราคิดตามหลักปกติเนาะ ตามกรอบทั่วไปเลยนะครับ จะต้องใช้เวลาทั้งหมดอยู่ที่ 274 ปีครับ นานมากนะ เพราะว่าหนอนเนี่ยคลานได้แค่วันละ 10 เซน ถูกไหมครับ ก็ต้องมาแปลงอะนะครับ 1 กิโลเมตรมีกี่เซนนะครับ ถ้าเราลองไปคำนวณดีๆนะครับ 1 กิโลเมตรก็เท่ากับแสนเนาะ แสนเซนติเมตรนะ เพราะฉะนั้น 10 กิโลเมตรเนี่ยนะครับ ก็คือล้านถูกไหมครับ 1 ล้านเซนติเมตรนะ 1 ล้านเซนติเมตร 1 ล้านเซนติเมตรก็เอา 10 ไปหารถูกไหม เพราะว่ามันคลานได้หนอนเนี่ยคลานได้เนี่ยวันละ 10 เซน ก็หารด้วย 10 ออกมาก็จะได้ตัวเลขนะครับ หารด้วย 365 366 วันเนี่ย ก็ตกประมาณ 274 ปีครับทุกคน ถ้าฟังตามนี้เนี่ย โอ้โห มันนานมากถูกไหม ซึ่งถ้าเป็นความในความเป็นจริงเนี่ย ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอน คือหนอนไม่รู้จะตายไปกี่ภพกี่ชาติถูกไหมฮะ ถึงจะไปเดินทางไปถึงทุ่งดอกไม้ที่เขาจะไปที่ห่างจากตัวเขาเนี่ย 10 กิโลเมตร อาจจะต้องเกิดแล้วตาย เกิดแล้วตาย กี่ภพกี่ชาติก็ไม่รู้ นั่นคือตามหลักการหรือตามทฤษฎี ตามกรอบแนวความคิดแบบเหตุและผลใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามาพูดถึงความเป็นจริงนะ ในความเป็นจริงเนี่ย หนอนจะใช้เวลานะครับ เดินทางเนี่ย จากที่อยู่ปัจจุบันไปทุ่งดอกไม้ที่ใหม่ที่ห่างออกไป 10 กิโลเนี่ยนะครับ เขาจะใช้เวลาไม่เกิน 1 เดือนครับ อ้าวทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะ ทำไมใช้เวลาแค่1เดือนอ่ะไม่ได้ใช้เวลาไป274ปีหรอนะครับ ไม่ใช่ เหตุผลก็เพราะว่านะครับหนอนเนี่ยจะใช้เวลาพัฒนาตัวเองนะครับ เป็นผีเสื้อครับ จะใช้เวลาพัฒนาตัวเองเป็นผีเสื้อเนี่ยนะครับแล้วก็บินไปที่ทุ่งดอกไม้เนี่ย ไม่เกิน1เดือนก็ถึงแล้ว เห็นอะไรไหมครับ ผมกำลังจะบอกกับทุกคนว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะครับชีวิตเราก็แบบนี้แหละ แบบนี้จริงๆครับ มันไม่มีอะไรอะครับ ที่ไปมันจะเกินความสามารถของเรา ในหลักการในแนวคิดเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะ ประทับใจนะในแนวคิดหรือว่าใน บทความนี้ มันทำให้เราพอเรา ฟังหรืออ่านบทความนี้ทั้งหมดแล้วเนี่ย มันสะท้อนได้หลายอย่างมากๆครับทุกคน อะไรก็ตามที่มันยากอะนึกไหมครับ ในชีวิตจริงของเราเนี่ยอะไรก็ตามที่มันยากอะครับ ถ้าเรายอมแพ้ ก็คือจบถูกปะมันก็คือไปไม่ถึงแล้วไม่มีทางที่เราจะทำเรื่องนั้นได้ไม่มีทางที่เราจะสำเร็จในเรื่องนั้นได้จริงไหมครับ แต่ถ้าเราพัฒนาตัวเองล่ะทุกคน ถูกไหม เรื่องอะไรก็ตามที่เรายังทำไม่ได้ทำไม่เป็นเราก็แค่ไปหาความรู้ไปพัฒนาไปฝึกฝน ในเรื่องนั้นๆน่ะให้เก่ง เราก็สามารถทำได้สำเร็จได้ ถูกไหมครับ ในวันนี้เนี่ยเราอาจจะมีเป้าหมายของเราอยู่เราอยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเรา แต่เราอาจจะยังไม่เชี่ยวชาญยังไม่ช่ำชอง ถูกไหมครับ ถ้าเกิดเอาเบสิกนี้นะครับของเราเนี่ยทำต่อไปเนี่ยโอ้โห เราอาจจะใช้เวลายาวนานเหมือนหนอนตัวนี้ก็ได้ครับ กว่าเราจะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานของเรา ถ้าวัดจากข้อมูลปัจจุบันเนี่ยนะฮะเราอาจจะใช้เวลาเป็น 20-30 ปีกว่าเราจะสำเร็จกว่าจะถึงเป้าหมายกว่าจะถึงยอดขายนั้นๆที่เราตั้งไว้แบบเนี้ยนะครับ มันใช้เวลานานมาก แต่ถ้าเราไปพัฒนาตัวเราล่ะ ถูกไหมครับไปเพิ่ม skill ไปเพิ่มทักษะพิเศษใหม่ๆของเราล่ะ เราก็สามารถไปถึงที่หมายได้เร็วกว่า ความเป็นจริงหรือว่ากว่า หลักการที่มันถูกคำนวณไว้ถูกไหมครับ ดังนั้นบทความนี้ถ้าเกิดเราตั้งใจเนาะ ลอง พิจารณาดีๆเนี่ยมันเป็นบทความที่ให้แง่คิดอะในการที่เราจะไม่ย่อท้อครับมันเป็นบทความที่ทำให้เรารู้สึกว่า ไม่มีอะไรครับที่มนุษย์ทำไม่ได้ เราพัฒนาตัวเองได้ เราเป็นผีเสื้อได้อะทุกคนนึกไหมฮะ ถ้าวันนี้เราทุกคนเป็นแค่หนอนน่ะนึกออกไหมฮะ เราก็คงจะใช้เวลาโอ้โหยาวนานมากกว่าจะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานของเรา เราคงจะใช้เวลานานมากครับ กว่าเราจะสำเร็จเนี่ย ในเป้าหมายของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราทุกๆคนนะครับ หมั่นฝึกฝนและพัฒนาตัวเราเนี่ยทำให้ตัวเราเป็นผีเสื้อให้ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นผีเสื้อได้เนี่ย เราก็จะสามารถที่จะโบยบินถูกไหมครับ สามารถที่จะโบยบิน ไปสู่เป้าหมายของเราได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นนะครับ ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมอยากให้ทุกคนมีกำลังใจ อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าย่อท้อนะครับ แม้ว่าจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยมันจะเลวร้ายแค่ไหนก็ตามนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะเลวร้ายแบบนี้ไปตลอด เราจะย่ำแย่ไปแบบนี้ ไปตลอด มันไม่ใช่แบบนั้น เราต้องมีสตินะครับทุกคน เมื่อเรามีสติเนี่ย ค่อยๆพิจารณาว่า ตัวเราเนี่ยนะครับยังสามารถพัฒนาอะไรได้อีก มีอะไรบ้างนะครับที่เรายัง สามารถต่อยอดนะให้กับตัวเราเองได้ ผมมั่นใจเหลือเกินนะครับว่าเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเป็นผีเสื้อนะครับที่สวยงาม สามารถจะเป็นผีเสื้อที่โบยบินไปยังจุดหมายของตัวเองได้กันทุกๆคน ดังนั้นเป็นกำลังใจให้นะครับ หวังว่านะครับ หนอนทั้งหลาย เมื่อได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ จะพัฒนาตัวเองนะครับ เป็นผีเสื้อกันทุกๆคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็สำเร็จในทางของเรานะครับ ก็ต้องขอบคุณนะข้อมูลนะครับ หรือว่าข้อความดีๆนะครับ จากรองศาสตราจารย์นะครับ แพทย์หญิงธัญพัฒน์ด้วยนะครับ ต้องขออภัยไม่ทราบนามสกุลท่านนะครับ ก็ขอให้รู้ว่าบทความของท่านหรือแนวทางที่ท่านได้นำมาเสนอนะครับ กับผู้คน วันนี้อย่างน้อยๆมีผมและก็มีพี่น้องเราอีกหลายคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ได้รับประโยชน์นะจากบทความนี้มากๆเลยนะครับ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องเราทุกๆคนได้ประสบความสำเร็จในชีวิต อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง ใครก็ตามนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดติดตามฝากนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องด้วย เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆ คลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับ